ทำไมยังทำอยู่เขาเลิกทำกันไปหมดแล้ว
OLY MOMMY.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาตอบปัญหาคาใจและใครหลายๆคนนะคะที่ทักกันมาสอบถามกันมาหรือว่าเหมือนจะแบบประหนึ่งประนามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะกับคำถามที่ว่าทำไมยังโปรโมท youpik อยู่ล่ะคะเขาเลิกทำกันไปหมดแล้วนะคะมันหลอกลวงไม่ใช่หรอกคะทำทำไมล่ะคะของก็แพงนู่นนั่นนี่นะคะโอเคค่ะวันนี้เราจะมาตอบปัญหาคาใจให้กับทุกคนนะคะว่าทำไมยังทำ youpik อยู่นะคะโอเคเริ่มต้นกันเลยนะคะเหตุผลที่ยังทำ youpik อยู่นั่นก็คือว่าก็ทำแล้วมันมีรายได้อะค่ะทำไมจะไม่ทำอะคะอยู่บ้านเฉยๆโทรศัพท์เครื่องเดียวจิ้ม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  แค่นี้เองง่ายดายมากๆเลยนะคะช่วงโควิดอย่างนี้ยิ่งดีมากเลยค่ะเพราะว่าไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนนะคะต่อให้คนอื่นเขาจะหยุดงานกันแต่เราทำ youpik เราไม่หยุดนะคะ บางคนบอกว่า youpik ของแพงค่ะ ของแพงมีค่ะยอมรับเลยค่ะว่ามีของถูกก็มีนะคะถ้าคุณจะเลือกขายคุณจะไปเลือกขายของแพงกว่าแอปอื่นทำไมล่ะคะก็ไปเลือกของที่มันถูกกว่าแอปอื่นสิไม่ว่าจะซื้อหรือจะขายมันต้องเลือกไม่ใช่หรอyoupik ส่งของช้าค่ะ คือช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะอย่าว่าแต่ youpik เลยค่ะแอปอื่นๆก็ส่งช้าเหมือนกันนะคะซึ่งทุกครั้งเจ้าหน้าที่ก็ออกมาแจ้งหมดนะคะว่า youpik เนี่ยเราใช้การขนส่งของแฟลตนะคะทุกคนแล้วแฟลตเนี่ยเจอพนักงานติดโควิดเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการล่าช้าแต่ว่าล่าสุดก็ไปเพิ่งไปส่งของให้คนมาเองเลยนะคะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ youpik นี่แหละเขาฝากส่งค่ะส่งเคอรี่ปกติเคอรี่วันรุ่งขึ้นได้ใช่ไหมเคอรี่ยังบอกเลยรอไปอีก3วันนะพี่ก็ช้าเหมือนกันนั่นแหละค่ะ youpik เราไม่ได้ตังค์ก่อนหน้านั้นนะคะที่ youpik เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วช่วงย้ายมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่ถามว่ามีปัญหาด้านการเงินไหมเอาจริงๆไม่ได้มีปัญหาด้านการเงินนะคะเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่เงินจะไม่ออกหรือเงินจะออกช้าทางบริษัทแจ้งมาโดยตลอดทุกครั้งนะคะมันอยู่ที่ว่าคนนั้นอะอยู่ในกลุ่มหรือเปล่าติดตามข่าวสารหรือเปล่านะคะด้วยความที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ทำจริงจังกับ youpik มาตลอดค่ะจึงติดตามข่าวสารมาทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะทุกครั้งที่ตังไม่ออกเจ้าหน้าที่แจ้งทุกครั้งนะคะและข้อสำคัญก็คือเงินเนี่ยสามารถเช็คยอดได้หลังบ้านนะคะเห็นเขาบอกว่าได้รายได้จาก youpik มาตั้ง 3-4 หมื่นก็เลิกทำไปแล้วอ้าวอันนั้นมันก็เรื่องของเขาสิคะเขาจะได้รายได้หลักแสนแล้วเขาเลิกทำก็เรื่องของเขาค่ะเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของแม่โอลี่นะคะแม่โอลี่ทำต่อค่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่เราได้รายได้หลายๆคนนะชอบไปฟังคนนู้นคนนี้ว่าคนนู้นเจออันนั้นมาคนนี้เจออันนี้มาแต่ถามตัวเราเองสิเราเจอหรือเปล่าถ้าเราเจอเองแล้วเราติดตามแล้วมันไม่ได้จริงๆอาจจะเลิกทำไม่ว่ากันค่ะแต่นี้เจอเองติดตามเองได้เองทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นทำต่อสิคะก็มันไม่มีอะไรที่มันไม่ดีสักข้อหนึ่งเลยอะ ทำไปก็เหนื่อยเปล่าค่าคอมน้อยเชียร์ อ้าวแล้วทำไมต้องไปขายไอ้ตัวที่มันค่าคอมน้อยล่ะคะ สินค้าเขามีให้เลือกเป็นตั้งหลายรายการนั่นน่ะ ก็เลือกตัวที่ค่าคอมเยอะสิ แต่ถ้าหากว่าตัวไหนที่แบบว่ามันน่าจะออกได้ เราก็ลองเลือกดูสิคะคุณ สรุปทั้งหมดทั้งมวลเลยนะทุกคน เหตุผลต่างๆนานาที่คนเขาเลิกทำอ่ะ ถ้าวันหนึ่งเราลองมองย้อนไปถึงคนนั้นนะ ถ้าหากเราจะเลิกทำหรืออยากเลิก หรือเรานะอยากจะเลิกกับแฟน เราก็ต้องหาข้อเสียข้อไม่ดีมาทั้งนั้น แต่ข้อสำคัญคือให้มองที่ตัวเราเอง เราเจอปัญหานั้นหรือเปล่า ถ้าเราไม่เจอแล้วเรายังเห็นว่าเราทำได้ต่อ เรายังมีรายได้ เราจะหยุด เราจะตามคนพวกนั้นหรอ ทั้งนั้นที่คนพวกนั้นน่ะเขาอาจจะย้ายไปทำอย่างอื่นก็ได้ เราจะไปรู้ได้ยังไง เราอาจจะยังไม่มีอะไรที่แบบว่า สำรองเหมือนกับพวกเขา แต่บางทีนะทุกคนรู้ป่ะในกลุ่มหรืออะไรเงี้ยที่มีหลายๆคนแบบ มาบอกไอ้นั่นก็ไม่ดีไอ้นู่นก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งมันเคยด้วยนะที่แม่โอลี่อะทักไปถามส่วนตัวเลยนะ บางคนถึงขั้นบอกเลยนะว่า youpik อะโดนผู้บริหารเก่าโกง แม่โอลี่ทักไปถามเลยนะ นึกว่าเขาจะมีข่าววงในอะไรที่ไหนได้ ชวนเราเข้ากลุ่มจ้าไปขายของอย่างอื่นอ้าวแล้วมันยังไง คือจริงๆอะถ้าหากว่าคนเรานะคะ มัวแต่ไปฟังคนอื่นๆ เอาจริงเราไม่ควรฟังใคร ดูที่ตัวเราเองทำแล้วเรามีรายได้จริงไหมทำแล้วเรายังทำแล้วเรายังไปได้ต่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจงทำต่อไปนะคะ ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่คิดจะเลิกทำอันนี้เราไม่ว่ากันนะ ก็แล้วแต่เขานะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่โอลี่อยู่แล้ว ใครเลิกก็ ไปหาอย่างอื่นทำกันก็แล้วกันนะ แต่แม่โอลี่ทำตัวนี้แล้วยังได้เงินอยู่นะคะ ก็จบไปเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบทักมาสอบถามต่างๆนะว่าทำไมยังทำอยู่นะคะ มันหลอกลวงสำหรับแม่โอลี่บอกเลยนะ เขาไม่ได้หลอกลวงอะไรแม่โอลี่เลย และเขาแจ้งก่อนเสมอ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ตาม เขาแจ้งเขาบอกนะคะ อย่างทุกๆวันเนี้ยที่ มีเรื่องราวดราม่ากันอยู่เขาก็แจ้งกันมาตลอดนะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ติดตามข่าวสารมาตลอด เลยมองเห็นว่าเขาแจ้งแล้วนี่หว่า เขาก็แจ้งจริงๆนะ แต่ก็แล้วแต่เนอะบางคนอาจจะตกข่าวสารไป มันก็เลยทำให้แบบเกิดความไม่พอใจอะไรกันขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเคลียร์เนอะจบประเด็นว่าทำไมแม่โอลี่ถึงยังทำต่อนะคะ ทุกคน ใครที่คิดอยากจะมาทำ youpik กับแม่โอลี่นะคะ อย่าลืมนะ ไปโหลดแอป youpik กันมานะคะ จากนั้นใส่รหัสคำเชิญนี้เลยค่ะ 108845 นะคะ อยากใส่รหัสคำเชิญใครก็ใส่กันไปนะคะ แล้วก็ไปติดต่อค่ะกันเอาเองนะจ๊ะ แต่ใครใส่รหัสคำเชิญแม่โอลี่มาแล้วอย่าลืมทักมาหากันด้วยนะคะ ที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะคะ จะมีข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะ จากนั้นนะคะ ถ่ายหน้าบัญชีนะคะ ส่งให้แม่โอลี่เพราะว่าแม่โอลี่เช็คได้ค่ะว่าคุณใส่หรือไม่ใส่รหัสคำเชิญแม่โอลี่นะคะเพราะฉะนั้นมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะทุกคนอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะกันนะคะ เคลียร์นะคะ จบนะคะทุกปัญหาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ